นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้พร้อมใจกันร่วมทำพิธีน้อมแสดงความไว้อาลัย และกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แด่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอารยประเทศ ด้วยพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายอย่างชัดแจ้งต่อสายตาประชาคมโลก พร้อมกันนี้ ได้ทรงมีพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระได้ และขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะ
แด่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของเราครับ ดูไปนิดหนึ่งครับเพื่อบันทึกภาพแห่งความทรงจำนะ ขวาทับซ้ายนะครับ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติ ขอบพระคุณครับ ท่านยืนขึ้นเป็นปกตินะครับแล้วก็ขอให้อยู่ในความสงบ